สวัสดีค่ะ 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 วันนี้วันศุกร์นะคะ วันนี้จะเจอกันเป็นวันศุกร์เก็บความสุข ใส่กระปุกใส่กระเป๋านะคะ วันนี้วันศุกร์นะคะ เพิ่มเติมความสุขให้กับพลังงานชีวิตของเราเองนะคะ วันนี้อาจจะเป็นวันศุกร์ของใครหลาย ๆ คนที่ยังทำงาน เราก็มีความสุขกับการทำงานกันต่อไป และก็วันนี้ก็อาจจะเป็นวันศุกร์วันหยุดยาวของใครๆอีกหลายคน ก็ขอให้ใช้วันหยุดให้มีความสุขเช่นกัน ความสุขอยู่ที่เรานะคะ ยิ้มรับทุกอย่างไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เราต้องอยู่กับมันให้ได้และปรับการใช้ชีวิตของเรา ให้อยู่บนโลกปัจจุบันให้ได้นั่นเองค่ะ วันศุกร์แล้วนะคะ เมื่อกี้เราเจอกันไปกับน้องๆทีมงาน marketing ของเราแล้วนะคะ กับรายการ King IT สด on Sale โอ้ลดกันใหญ่เลย เอาไปหมดแล้วมาดูของเรามั่งกันดีกว่าวันหยุดหลาย ๆ วันติดต่อกันแบบนี้นะคะอ้อ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่แอดมินอยากจะแจ้งนะคะ เขามีมาตรการคลายล็อก 17 จังหวัดนำร่องการท่องเที่ยวแล้วนะคะ ตรวจเช็คกันให้ดีนะคะสำหรับจังหวัดอื่น ๆ ที่อยู่นอกเหนือ 17 จังหวัดที่เปิดเป็นจังหวัดนำร่องการท่องเที่ยวแล้วเนี่ย เราก็ยังใช้มาตรการเคอร์ฟิว5 ทุ่มถึงตี 4เหมือนเดิมก่อนนะ อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ แต่ถ้าเกิดจังหวัดที่เขาเปิดคลายล็อก 17 จังหวัดนำร่องแล้วเนี่ยเขาจะเปิด ก็คือคลายกันไปเลยอ่ะ มีทั้งหมด 17 จังหวัดอะที่แน่ๆ 17 จังหวัดนะคะแอดมินปักหมุดไว้ให้แล้ว เอาข้อมูลมาโพสต์ให้แล้วข้อมูลอ้างอิงจากรายการเรื่องเล่าเช้านี้นะคะ ก่อนออกเดินทางหรือเราจะเดินทางไปทำธุระหรือไปเที่ยวในช่วงคลายล็อกนี้นะคะ ตรวจเช็คให้ดีว่าจังหวัดไหนเขาคลายล็อกแล้วหรือยังไม่คลายล็อกนะคะ หรือมาตรการของจังหวัดนั้นๆนะคะ ลูกค้าเพราะว่าตอนนี้ก็อย่างที่บอกค่ะว่าส่วนหนึ่งก็ดีใจมีเปอร์เซ็นต์ในการคลี่คลายที่ดีขึ้น แต่เราก็อย่าประมาทนะคะ ไม่ประมาทการ์ดอย่าตก สวมแมสให้เป็นหน้าที่แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสวมแมสให้เป็นหน้าที่แบบนี้เลย สวมไว้เลยนะคะ เพื่อสุขภาพอนามัยของเราเองค่ะ กรุงเทพนะคะ เปิดแบบ 100%ใน 17 จังหวัดนี้นะคะ ลูกค้าใน 17 จังหวัดนี้นะคะ บางจังหวัดเปิดครบทุกพื้นที่ 100% บางจังหวัดเปิดเฉพาะพื้นที่ที่เป็นแหล่งชุมชนสำหรับแหล่งท่องเที่ยวนะคะ เพราะฉะนั้น 17 จังหวัดเนี่ยไม่ใช่ 17 จังหวัดแล้วเปิดแบบ 100% ทั้งหมดไม่ใช่นะคะ ติดตามข้อมูลข่าวสารให้ดีนะคะ นี่ไง ถึงจะมาเล่าสู่กันฟังวันนี้นะคะว่า การอัปเดตข้อมูลข่าวสารต่างๆนะคะ การอัปเดตข้อมูลข่าวสารต่างๆ ก็มีความสำคัญนะคะ ลูกค้า ไม่ว่าเราจะทำงานอยู่บ้าน work from home หรือเราเดินทางมาทำงานเนี่ย เราก็ยังคงต้องตรวจสอบ อยู่นะคะว่าตรงไหนเดินทางได้กี่โมง ที่ไหนสามารถเข้าออกได้จำกัด คนจำกัดระยะเวลาเท่าไหร่แบบนี้นะคะนำมาเล่าสู่กันฟังค่ะ สำหรับวันหยุดยาวแบบนี้ก็ขอให้ทุกคนท่องเที่ยวร่วมกันทำบุญออกทริปกับครอบครัวกันอย่างมีความสุข แต่สำหรับคนที่อยู่บ้านนะคะ ก็มีความสุขได้เช่นกันค่ะ ติดตามข้อมูลข่าวสารได้กับที่นี่ค่ะ King IT Network เรื่องอุปกรณ์ Network ต้อง King IT จ้า วันนี้วันศุกร์เรามาพร้อมกับ Wi-Fi 6 ค่ะ เทคโนโลยีตัวใหม่ที่นำเข้ามานะคะ จริงๆก็เข้ามาระยะหนึ่งแล้ว แต่เราก็ยังตื่นเต้นกับมันอยู่เลย เพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่ก้าวข้ามช่วงของเทคโนโลยี AC มา มันเป็นตัวใหม่สำหรับเรา ถามว่าทำไมตื่นเต้น เพราะอุปกรณ์การใช้งานทุกๆอย่าง เราจะต้องเรียนรู้และหลักการใช้งานกับเขาทุกๆ ครั้งที่เราได้หยิบจับเขาเนี่ยเขาตื่นเต้นสำหรับเราเสมอค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเราเตอร์จากแบรนด์ TOTOLINK นะคะ เป็น Wi-Fi 6 นะคะ รุ่น X5000R รุ่นนี้บอกเลยใช้ดีต้องบอกต่อจริงๆค่ะ รุ่นนี้ใช้ดีต้องบอกต่อเลยค่ะ เป็น Wi-Fi 6 ที่รองรับแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตได้สูงมาก บอกเลยสูงแบบสูงแบบทะลุมิติเลยค่ะลูกค้า ใครที่ใช้แพ็กเกจอินเทอร์เน็ตที่บ้าน1กิกนะคะ ลูกค้า1กิกนะคะ บอกเลยว่าคุณเลือกใช้ไปเลยค่ะ เพราะว่าด้วยคุณภาพแล้วเขาแล้วเนี่ยกับราคาที่วันนี้เราจะบอกไปเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยค่ะ ลูกค้ารองรับการใช้งานแบบได้หลากหลายคนอะเยอะคนมากแล้วก็แรงมากเสถียรที่สุดเลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน กับเราเตอร์ดีๆ Wi-Fi 6 จากแบรนด์ TOTOLINK ค่ะ และการจัดจำหน่ายจากบริการจาก King IT บอกได้เลยว่ามาพร้อมกับการรับประกัน Lifetime ที่คุณต้องไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ รับประกันตลอดอายุการใช้งานทุกชิ้นส่วนทุกกรณีจ้า นี่เลยค่ะ Wi-Fi 6 เพื่อชีวิตที่ดีกว่านะคะ ตัวนี้เลยค่ะ แคปเลยค่ะ จัดส่งพิเศษนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยนะคะ 2 ตัวเท่านั้นในช่วง 1 ชั่วโมงไลฟ์สดนี้นะคะ แคปเลยค่ะลูกค้า 5 4 3 2 1 ค่ะ ตัวนี้นะคะ Wi-Fi 6 เทคโนโลยีใหม่นะคะลูกค้า ตัวนี้มีเสา 5 dBi ด้วยกันทั้งหมด 4 ต้นนะคะ และอยากจะภูมิใจนำเสนอเลยก็คือไม่ว่าจะเป็นด้านหน้านะคะ หรือด้านหลังนะคะ มีพื้นที่สำหรับพื้นที่ช่องระบายอากาศ 98% เกือบเต็มพื้นที่เลยค่ะลูกค้า มาพร้อมกับ Gigabit port นะคะ 1 พอร์ต WAN ขาเข้าและ 4 พอร์ต LAN ขาออกนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นพอร์ต Gigabit ค่ะลูกค้าด้านหน้านะคะ มีไฟแสดงสถานะการทำงานด้วยไฟสีฟ้านะคะ ลูกค้าโอ้โหสุดยอดมากเลยค่ะ ลูกค้า สินค้าดีๆราคาประหยัดแบบนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากมายนะคะ ลูกค้า Wi-Fi 6 เทคโนโลยีแบบนี้ใหม่ๆนะคะ ความเร็ว สูงสุดในการรับและส่งสัญญาณย่าน 2.4 นะคะ บอกเลยว่าเร็วแรงทะลุมิติแน่นอน ย่าน 2.4 มีความเร็วสูงสุดในการรับและส่งสัญญาณอยู่ที่ 574 เมกะบิต per sec ค่ะลูกค้า สังเกตไหมคะว่าทำไมตัวเลขเขาเป็นแบบไม่ใช่แบบ300 600 อะไรเงี้ยไม่ใช่แบบตัวเลขลงกลมๆ เพราะเขาเป็นเทคโนโลยี Wi-Fi 6 ค่ะ เป็น AX แล้วเพราะฉะนั้นในย่าน 2.4 574 เมกะบิต per sec ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเทคโนโลยี Wi-Fi 6 กันแล้วจ้า โอ้โห ล้ำมาก ๆ เลยนะคะ และย่าน 5G บอกเลยว่า อุ่นกายอุ่นใจหายห่วงแน่นอน ย่าน 5G มีความเร็วอยู่ที่ 1,200 เมกะบิต per sec กันเลยทีเดียวนะคะ โอ้โห เร็วแรงทะลุมิติแน่นอนนะคะ ตัวนี้ บอกได้เลยเสา 5 dBi ทั้งหมด 4 ต้นนะคะ มีเสา 5 dBi ด้วยกันทั้งหมด 4 ต้นรับประกัน lifetime จาก King IT ที่มีศูนย์บริการมากถึง 22 สาขาทั่วประเทศ และมีช่องทางการติดต่อบนโลกโซเชียล ใด ๆ ทุกสิ่ง anything นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook King IT Instagram TikTok YouTube ทุกอย่างเราจัดวางแพลตฟอร์มสเปคสินค้าไว้ให้กับลูกค้าสืบค้นข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือสำหรับใครที่ไม่อยากออกเดินทางไปสู่โลกกว้างอยากจะมีพื้นที่แบบ distancing เว้นระยะทาง เว้นทุกอย่างนะคะ เราไม่อยากไปสัมผัสไม่อยากไปเจอผู้คนมากมาย เช็คข้อมูลรายละเอียดสินค้าบนแพลตฟอร์ม Facebook King IT ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ สนใจสินค้านะคะสามารถที่จะ เข้าไปสั่งซื้อบนแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ของเราได้ที่ช่องทางออนไลน์ของ King IT นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 3 ช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Lazada นี่นะคะ Lazada ตอนนี้นะคะ เรายังแจกโค้ดส่วนลดกันอยู่นะคะ แล้ววันที่ 25 นี้ก็ยังมีโค้ดส่วนลดพิเศษมาให้อีก เดี๋ยวแอดมินจะรีบปักหมุดให้นะคะ Lazada 1 แล้วค่ะ Shopee 1 แล้วค่ะ Lazada 1 Shopee 1 แล้วนะคะ แล้วก็ JD Central ค่ะ ทุกๆช่องทางนะคะ ทุกๆแพลตฟอร์มของเราจัดสเปคสินค้านำคุณภาพสินค้านำทดสอบตัวอย่างการใช้งานนำผลการ test ทุกอย่างมาไว้บนแพลตฟอร์มให้ลูกค้าแล้ว และยังมีฮอตไลน์ King IT 024190555 Line @SIKingIT 2 ช่องทางนี้ มีเจ้าหน้าที่ไว้ให้คอยบริการ 24 ชั่วโมงค่ะ ไม่มีที่ไหนอุ่นใจเท่าที่นี่อีกแล้ว แอดมินกล้าการันตีเลยค่ะ ว่า King IT เราจัดเตรียมเจ้าหน้าที่ทีมงานทุกคนไว้คอยให้บริการลูกค้าให้ทั่วถึงนะคะ หรือถ้าเกิดในช่องทางออนไลน์มีการจัดส่งสินค้าขาดตกบกพร่องประการใดเรายินดีน้อมรับคำติชมทุกอย่างเพื่อนำมาปรับปรุงและพัฒนา ในส่วนของทีมงานศูนย์บริการทุกทุกศูนย์บริการ เราเน้นย้ำมุ่งเน้นไปที่การให้บริการ และความไว้วางใจให้กับลูกค้านะคะ ถ้าเกิดศูนย์ไหนศูนย์บ การไหนหรือเจ้าหน้าที่ท่านใดให้การบริการที่ไม่เป็นที่น่าพึงพอใจของลูกค้า King IT ก็ขอน้อมรับ และนำมาปรับปรุงพัฒนาแก้ไขให้ดีขึ้นและหวังว่าทุกท่านจะให้โอกาส King IT ได้ใช้บริการลูกค้าต่อๆไปนะคะ เราอยากให้ลูกค้าได้ใช้งานอย่างดีเป็นมีประสิทธิภาพ อยากให้ลูกค้าได้ใช้ของดีนะคะ บางอย่างข้อมูลเราข้อมูลเขาเราต้องฟังกันและกัน จากตรงนั้นทีจากตรงนี้ทีอย่างที่บอกค่ะ ปัญหา Wi-Fi ไม่เสถียรภายในบ้าน หรือปัญหาติดๆดับๆของ Wi-Fi หรืออินเทอร์เน็ตในบ้านไม่ใช่ว่าเราเตอร์หรืออุปกรณ์ขยายสัญญาณ Wi-Fi ตัวหนึ่งจะสามารถแก้ไขปัญหาได้เหมือนกันกับทุกๆบ้านนะคะ ด้วยโครงสร้างด้วย speed อินเทอร์เน็ตด้วยจำนวนผู้ใช้งานด้วยอุปกรณ์ตัวรับต้นทางกลางทางปลายทางของแต่ละบ้านไม่เหมือนกัน แต่ปัญหาคือเดียวกันไงคะแต่องค์ประกอบหลักย่อยของแต่ละบ้านไม่เหมือนกันค่ะลูกค้า เพราะฉะนั้นสินค้าตัวเดียวกันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ทุกบ้านหรือช่วยแก้ปัญหาทุกบ้านได้นะคะ ตรงนี้เราต้องเน้นย้ำกันนิดนึงว่าขอข้อมูลรายละเอียดการให้ความช่วยเหลือกันอย่างชัดเจนนะคะ มาค่ะ กลับมาที่ X5000R รุ่น Wi-Fi 6 ตัวนี้นะคะ ราคาพิเศษมาก จากปกติราคา 2,250 บาทค่ะ วันนี้นะคะวันศุกร์วันหยุดของใครหลายๆคนและวันศุกร์ของการเก็บความสุขหยอดกระปุกใส่กระเป๋าออกท่องโซเชียลกันนะคะ อยากให้ทุกคนมีติดบ้านไว้เลยค่ะ ราคาพิเศษจะส่งฟรีทั่วไทย 1,890 บาทเท่านั้นค่ะ สุดยอดมากเลยนะคะ ขออนุญาตจัดราคาโปรพิเศษวันนี้ไปเลย ขอเรียกปล่อยพลังออกไปเลยนะคะ 1,890 บาทนะคะ กับ Wi-Fi 6 TOTOLINK รุ่น X5000R ค่ะ จัดจำหน่ายจากบริษัท King IT Network รับประกันตลอดอายุการใช้งานทุกชิ้นส่วนทุกกรณีจ้า ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ รับรองว่าคุณจะติดใจค่ะ รับประกันตลอดอายุการใช้งานนะคะ ซื้อ 1 ได้ถึง 4 บอกเลยว่า ตัวนี้นอกจากการที่เขาจะเป็นเราเตอร์แล้วนะคะ เขายังสามารถทำงานหน้าที่เป็น Access Point ได้ เป็น Range Access เป็น Range Extender ได้ และยังมีโหมด WISP ให้ด้วย คุณซื้อไป 1 เครื่องใช้ได้ 4 โหมด วันนี้นะคะ อยู่บ้านนี้อยากให้เขาทำเป็นเราเตอร์ วันหน้ามีโอกาสเอาไปใช้ที่บ้านสวนเป็น Range Extender ได้ โอ้โห แบบคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน และที่สำคัญนะคะ ถ้าหากสินค้ามีปัญหานะคะ ยินดีเคลมสินค้าตัวใหม่ให้ทันที เพราะว่าตัวนี้เรารับประกันแบบ lifetime คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะกับเราเตอร์ดีๆ AX นะคะ AX 1800 หรือรุ่น X 5000R Wi-Fi 6 เพื่อชีวิตที่ดีกว่าจาก King IT ค่ะ วันนี้ต้องขออนุญาตจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้ก่อนสวัสดีค่ะ วันศุกร์แล้วมีความสุขกันทุกคนนะคะ ร่าเริงแจ่มใส สุขภาพจิตที่ดีก็มาจากภายในที่ดี สุขภาพร่างกายที่ดีนำพาเราไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ